Radio contact with the outside.
เอาละครับผมเราก็อยู่กันในเกม Douluo Dalu สัพยุทธวิญญาจารย์นะทุกคนมาดูกันว่าแพ็คแต่ละแพ็คเนี่ยอันไหนคุ้มบ้างเดี๋ยวเรามาดูกันเลยโดยที่ผมแนะนำนะครับผมก็จะมีร้านค้ามอลล์ซึ่งตอนนี้เนี่ยได้มีการปรับเปลี่ยนใหม่มาเล็กๆน้อยๆนะครับผมมาดูกันว่าแพ็คไหนน่าซื้อบ้างอย่างแรกเลยนะครับผมเป็นแพ็คสิบเก้าบาทก็จะได้เป็นสามตัวโอ้โหนี่ไม่ใช่ น้อยๆเลยนะทุกคนสามตัวนี่มันเยอะมากอ่ะสิบเก้าบาทเองถือว่าคุ้มโคตรคุ้มเลยแหละถ้าเกิดว่าเป็นหนึ่งตัวนี่ยังคุ้มเลยนะแต่นี่คือสามตัวแล้วก็ได้เป็นไส้กรอกอะไรต่างๆด้วยเนี่ยก็ถือว่าคุ้มดังนั้นเนี่ยก็อย่าลืมเติมกันแล้วก็ถ้าเกิดว่ากำลังมองหาร้านเติมเกมที่มันถูกๆเนี่ยผมก็ขอแนะนำเป็นร้านเติมเกม PowerPay ก็แล้วกันนะร้านเติมเกม PowerPay เนี่ยเติมถูกเติมไวปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ อย่างแน่นอนเพราะฉะนั้นแล้วก็อย่าลืมเติมเกมกับร้าน PowerPay ถ้าเกิดว่าเพชรไม่พอหรือว่าอะไรเนี่ยตอนนี้แพ็คคูณสองก็ทำการรีเรียบร้อยแล้วนะสำหรับใครที่ยังไม่รีก็รอตอนเวลหกสิบครับผมมันจะรีนะโอเคแล้วเราก็ซื้อตั๋วเลยแล้วกันนะตั๋วที่มันราคาที่เหมาะสมนะครับผมตัวนี้เลยอย่างแรกเนี่ยผมอยากให้แนะนำก็คือคุณซื้อแพ็คตัวนี้ไว้ก่อนเลยนะครับผมก็คือแปดร้อยสี่สิบเพชรนะครับผมเราจะได้เป็นสิบตั๋วเราก็จัดไปเลยครับโอ้โหรออะไรล่ะเออนี่ครับผม ก็ได้เป็นสิบตั๋วเรียบร้อยแล้วแล้วก็เป็นเอ่อสองร้อยเก้าสิบแปดนะครับตรงนี้ถือว่าคุ้มไหมเราได้ที่อัพวงแหวน แปดหมื่น มาด้วยก็ถือว่าโอเคนะครับผมในราคา หนึ่งพันสี่ร้อย ก็ยังถูกอยู่เหมือนเดิมแต่สำหรับใครที่งบไม่พออ่ะผมตีให้ก็แล้วกันถ้าเกิดว่าเราซื้อแพ็คไอตัวนั้นทุกวันเนี่ยมันจะอยู่ที่ราคาประมาณสักเท่าไหร่ก็จะเป็นแปดร้อยสี่สิบนะครับผมอ่ะแล้วก็คูณด้วยเจ็ดอ่ะเพชรที่คุณต้องเตรียมไว้ก็คือประมาณ ห้าพันแปดร้อยแปดสิบ นะครับผมที่เหลือคุณสามารถเอาไปซื้อแพ็คอื่นได้นั่นคือแพ็ครองก็จะเป็นสองร้อยเก้าสิบแปดตัวนี้ก็ถือว่าคุ้มเหมือนกันแต่ว่าถ้าเกิดว่าใครมีต่ำหรือว่ามีไม่เกิน ห้าพัน เอ้ยมีต่ำกว่า ห้าพันแปดร้อย หรือว่าสูงกว่า ห้าพันแปดร้อย นิดหน่อยเนี่ยยังไงก็พยายามอย่าซื้อตั๋วให้หมดภายในวันเดียวนะทุกคนก็เก็บไว้ซื้อไอ้หนึ่งร้อยหกสิบแปดนั่นแหละคุ้มสุดต่อไปสองร้อยเก้าสิบแปดเพชรนะครับผมอ่ะโดยสองร้อยเก้าสิบแปดเพชรเนี่ยถ้าเราซื้อครบเต็มจำนวนก็จะเป็นอ่ะตีไปประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย แล้วกัน หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบ เนาะ หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบ หนึ่งพันสี่ร้อย เอ้ยไม่ใช่ดิ หนึ่งพันเจ็ดร้อย แล้วเนี่ย หนึ่งพันสี่ร้อย เก้าสิบ นะครับผมอ่ะคูณด้วยเจ็ดอันนี้เป็นแพ็คที่สองที่ผมแนะนำว่าให้ซื้อนะทุกคนก็จะเป็นประมาณ หมื่นหนึ่ง เลยนะเสียไปประมาณ หมื่นหนึ่ง อ่ะก็จะเป็นแบบนี้ก็รวมๆแล้วเนี่ยจะเสียเป็นประมาณอ่ารวมๆหมื่น หมื่นหกพันนะครับผมถ้าเกิดว่าใครมีเกิน หมื่นหกพัน แน่นอนเลยว่าอาจจะได้ซื้อทั้งสามแพ็คนะอ่ะคิดไปเลยอันนี้ตีไว้เลยนะต่อไปเนี่ยก็จะเป็นแพ็คตัว หนึ่งพัน กับแพ็คตัวนี้อันไหนคุ้มกว่าแน่นอนเลยถ้ามองเลือกตั๋วเนี่ยแปดร้อยหกสิบคุ้มกว่าแต่ถ้าเกิดว่าใครอยากได้วงแหวนวิญญาณเอาไว้ไปตีบวกด้วยแล้วก็กระดูกส่วนภายหลังเนี่ยก็ซื้อเป็นแพ็คนี้ก็แล้วกันนะผมก็ราคาก็กำลังดีเลยนะจะเป็นประมาณนี้นะแพ็คที่เหมาะสมแล้วก็คุ้มที่สุดอืมผมก็อยากจะจัดอยู่นะ แต่แบบเออแต่แต่ผมซื้อได้นี่หว่าเออซื้อได้ซื้อได้งั้นก็ซื้อไปเลย อ่าปุ๊บเพราะว่าผมมีตั๋วเกินไงก็คือผมได้เป็นประมาณ แปดพัน ใช่ป่ะจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเกิดว่าตีเราตีเป็นประมาณหกวันเอ้ยไม่ดิเจ็ดวันเราก็ได้เป็น ห้าพันแปดร้อย ดังนั้นเนี่ยผมอ่าตั๋วเหลือชัวร์ๆก็เลยซื้อแพ็คอันนี้ปกติไปดังนั้นเนี่ยทุกคนก็อย่าลืมคำนวณก่อนที่จะทำการซื้อของนะครับผมอย่าลืมคำนวณก่อนนะอันนี้ผมอาจจะพูดติดๆขัดๆเนื่องจากผมอัดมาหลายคลิปแล้วอาจจะเบลอหน่อย <laughs> โอเคทุกคนแล้วเราก็เดี๋ยวนะราชาสังหารตัวนี้เลยทุกคน ปั๊บอ่ะถ้าเกิดว่าเราเติมเงินสะสมนะครับผมเราก็จะได้ตั๋วซึ่งผมแนะนำว่าช่วงนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าคุณอยากปั้นถังเฉินจริงๆอ่ะเก็บตั๋วดีกว่าครับเนื่องจากอะไรถังเฉินเนี่ยแม่งใช้หนึ่งร้อยเศษประเด็นก็คือถ้าเราถ้าเกิดว่าเราสุ่มได้ถังเฉิน เอส พี เนี่ยเราสามารถอัพดาวได้เลยนะอัพดาวได้เลยครับแต่ว่าถ้าเกิดว่าเราเอ่อกะจะเป็นสายฟรีเนี่ยรีเศษหามันได้ยากไหมบอกเลยว่าโคตรยากครับนี่อันนี้คือผมได้ถังเฉินมาแล้วหนึ่งตัวรวมๆตู้พัฒนาก็อีกหนึ่งตัวนะครับผมแล้วพรุ่งนี้เนี่ยก็น่าจะสุ่มต่ออีกนะผมก็น่าจะได้สองดาวแดงก็สุ่มทุกๆวันไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆจนกว่าอ่ามันจะไม่มีงบพอนะครับผมก็สุ่มไปเรื่อยๆก็แล้วกันนะมีงบประมาณเท่านี้อืมก็ได้ถังเฉินมาแล้วก็ถือว่าโอเคครับผมแล้วแล้วแล้วก็เป็นห้าดาวด้วยนะครับผมจะเป็นประมาณนี้สำหรับวันนี้เนี่ยก็ต้องขอตัวลาไปก่อนก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ไว้ให้ผมด้วยนะเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลากันไปก่อน Goodbye ท่านผู้ชม
เพราะมึงก็รู้ว่ากูไม่สนใจใครเพราะว่ากูเอาแต่พี่น้องยัง still you're on my way fuck you bitch one two three four กูไปสักทีไอ้สัสเพราะว่าเวลานี้กูจะนอนทุกวันกูทำแต่เพลงมึงนี่เพราะ